สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 แล้วนะคะ ของการรักษาตัวจากการ ติด ไวรัสโควิดของแก้วนะคะ ตอนนี้ก็ติดกันทั้งบ้านแล้วอย่างที่ว่าค่ะ วันนี้ก็ผัดขิงกินนะคะ ใช้เนื้ออกไก่ของ CP ค่ะ ก็มีขิง มีกระเทียม มีพริกนะคะ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่กระเทียมต้นหอม แล้วก็ ไม่มีหอมหัวใหญ่ ก็ไม่ใส่นะคะ ขาดหอมหัวใหญ่ ขาดเห็ดหูหนู ก็ใส่ทุกอย่างเท่าที่มีนะคะ เนื้อไก่นี่เป็นส่วนหน้าอก เราก็หั่นแฉลบๆนะคะ หรือใครจะหั่นตามชอบก็ได้นะคะ <coughs> วันนี้เสียงแก้วเริ่มมาแล้วค่ะ แต่ก็ยังเจ็บคออยู่นะคะ ก็ต้มน้ำขิงกินด้วยค่ะ ส่วนขิงเราก็หั่นบางๆนะคะ แล้วก็ ไม่คั้นน้ำเกลือค่ะ เพราะ ต้องการให้ ส่วนเผ็ดของขิงเนี่ยแหละ <coughs> อุ๊ยขอโทษค่ะ มากัดเสลดนะคะ หรือเสมหะนะคะ อาจจะพูดไม่สุภาพนิดนึง ผัดกระเทียมแล้วผัดเนื้อไก่นะคะ ตามด้วย พริก หัวหอมอะไรก็ว่าไปค่ะ ก็ใส่แก้วก็ใส่แต่แม็กกี้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แค่นี้เองค่ะ คือจะกินสมุนไพร กินเพื่อสุขภาพให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะคะ เพราะว่า วันนี้วันที่ 3 เสียงเริ่มมาแล้วค่ะ แต่ว่าอาการเจ็บคอก็ทุเลาลงบ้างแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ เหมือนเข็มร้อย ร้อยพันเล่มนะคะ ทิ่มคอแล้วคอเราจะแห้งมากพี่น้อง จะแห้งผากแบบ พอหายใจเข้าไปนี่ รู้สึกว่ามันแห้งจริงๆค่ะ ต้องกินน้ำร้อนตลอดนะคะ น้ำก็เป็นน้ำขิงนะคะ ต้มเพียวๆเลยค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดสดๆขิงก็ไม่ต้องเค้าน้ำกงน้ำเกลือมันละเนาะ แล้วก็ใส่ต้นหอมไปด้วยนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าให้กินผักสีเขียวเยอะๆนะคะ กินวนๆไปค่ะพี่น้อง ใส่น้ำเติมน้ำตาลทรายแดงไปนะคะ ก็ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปวดเมื่อยร่างกายค่ะ นอนพักผ่อนอย่าง คือพักเยอะๆเนาะ กินน้ำนะคะ ทางที่ดีแล้วไม่ติดดีที่สุดค่ะ เรานี่แก้วนี่ระวังตัวที่สุดค่ะ ครอบครัวด้วย <coughs> แต่มาพลาดก็คือ มีคนบางคนที่เขาติดแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ เสียงเริ่มหายแล้ว เขาคนที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ก็คือติดตัวเองติดแล้วยังมาหาลูกหาหลานนะคะ โดยเด็กเด็กเล็กๆน่าสงสารมาก หลานขวัญข้าวนี่ลงปอดเลยนะคะ เพราะเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดแมสด้วยเนาะเด็กรับเต็มๆ แล้วที่ลูกสะใภ้เขาถ่ายมาให้ดูเขาต้องใส่ดมครอบหน้ากากเข้าไปเพื่อให้ออกซิเจนนะคะ คือเป็นอะไรที่ทรมานแก่เด็กเนาะ เจาะนู่นนี่นั่นด้วย คิดดูเหอะว่าเด็กทรมานแค่ไหน เด็กเล็กกว่าขวัญข้าวก็มีนะคะ บางคน2 เดือน 3 เดือน ทรมานมากเลยค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ไม่มีความรับผิดชอบขอบอก แก้วนี่จะมาหาหลานนี่ตรวจแล้วตรวจอีกมาที่นี่ก็ตรวจนะคะ แต่เขาเป็นแล้วเขาไม่บอกเล่า <coughs> ส่วนการรักษานะคะ ยาที่เขาให้มาพี่น้องดูสิ ให้ยาแก้อักเสบ ยาแก้แพ้ ยาแก้ไอ แค่นั้นเองค่ะ แต่ยาแก้เขาดีมากนะคะทำจากมะขามป้อม แล้วแก้วก็กินน้ำมะนาวร้อนด้วยค่ะ รักษาด้วยเองกินสลับกับน้ำขิงต้มค่ะ สลับกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แก้วด้วยนะคะ ตอนนี้แก้วไปหาเพื่อนได้น้อยที่สุดนะคะ เพราะแก้วต้องพักผ่อนเยอะมากๆ แล้วอยากจะบอกที่บ้านลูกชายที่เก็บตัวในห้องน้ำพี่น้องดูนี่ ตุ๊กแกค่ะ ตัวนี้นะคะ เราเข้ามาอาบน้ำเขาก็จะโชว์ตัวอยู่ แต่พอเรามาแป๊บเดียวเขาก็จะเข้าไปในหลืบค่ะ แล้วเขาก็จะออกมาตลอดเลยค่ะ จากกลัวก็คือตอนนี้ชินแล้วค่ะ ก็เลยสวัสดีกันทุกวันอะคุณจะทำอะไรของคุณก็ทำไปเขาก็ชินเราแล้วเนี่ยค่ะ เดินตวมเตรียมเข้าหลืบไปโชว์แต่ส่วนหางนะคะ เราก็อาบน้ำทำอะไรธุระของเราไป แปลกนะคะ ตุ๊กแกไม่ติดโควิดเนาะ เพราะว่าเราใช้ห้องน้ำห้องนี้กันนะคะ ห้องน้ำมี2ห้องนะคะ อีกห้องนึงเอาไว้ให้น้องการ์ตูนเข้านะคะ เพราะน้องการ์ตูนยังไม่ติดเด้อพี่น้องดูสิ แต่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ลูกชายบอกว่าเขาอยู่ที่นี่แต่ตัวเล็กๆ ตอนนี้เขาตัวใหญ่แล้วค่ะ แก้วก็ไม่มีอะไรจะพูดนะคะ ตอนนี้ยังกักตัวอยู่ที่101จนถึงวันที่2นะคะ สวัสดีมีความสุขนะคะพี่น้อง ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดค่ะ